เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ฉันรู้ว่าเธอน่ะร้ายจะตาย เธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูบไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอก
I never meant to go this far behind your back. I was quite off track.
สวัสดีครับ mercular ดอท คอม รีวิวในวันนี้เราเอาใจคนที่เป็น Content Creator ที่กำลังมองหาอุปกรณ์บันทึกเสียงคุณภาพสูงราคาไม่แพง ใช้อัดเสียงเยี่ยมไว้สำหรับทำเพลง ใช้จัดรายการ Podcast ของตัวเอง รวมไปถึงการใช้งานไลฟ์สด สตรีมเกมแบบไม่ต้องพึ่ง sound card ก็ต้องพูดถึงไมโครโฟน USB Condenser เนี่ยแหละครับ ที่เหมาะกับการทำงาน Home Studio ระดับเริ่มต้นได้เป็นอย่างดี โดยวันนี้ Mercular Review ก็จะหยิบไมโครโฟนงบหลักพันคุณภาพดีที่เหมาะกับการทำงาน Sound Production มาให้เลือกกันถึง ห้า ตัวครับ จะมีตัวไหนบ้าง ก็ไปชมกันเลยครับ หนึ่ง Rode NT-USB Mini เริ่มจากไมค์ตัวแรกนะครับ Rode NT-USB Mini ไมค์ USB จากแบรนด์ Production ประเทศออสเตรเลียที่มีความโดดเด่นอยู่ที่ขนาดเล็ก พกพาง่ายอัปเกรดมาจากตัว NT-USB ที่ขายดีมากๆ แต่รุ่นนี้มาเน้นความเล็กกระทัดรัดบนความสูงแค่ สิบสี่ เซนติเมตร เป็นไมค์ที่มีดีไซน์สวยถูกใจเรามากๆครับ ซึ่งสเปคภายในนั้นสามารถบันทึกได้ความละเอียดระดับ High Res เลย รับเสียงในช่วงความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ แถมมี Pop Filter ในตัว การรับเสียง Polar Pattern ที่รับเสียงด้านหน้าเท่านั้น โดยรวมครับ การใช้งานของมันตัวนี้จบในตัวไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์หรือหาซื้อเพิ่มแต่อย่างใด เหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานแบบพกพาจะเอาไปใช้สตูดิโอ หรือว่าทำงานนอกสถานที่ก็ทำได้ครับ โดยเจ้าตัวนี้ครับ Rode NT-USB Mini ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ
And as you can hear, the result is professional sounding audio that's incredibly easy to set up and will sound great in a huge variety of situations.
สอง Mackie EM-USB ต่อด้วย USB ไมค์นะครับจาก Mackie ค่ายเครื่องเสียงราคาเบาๆจากอเมริกา แบรนด์นี้ครับก็ออกไมค์ USB คุณภาพดีอีกตัวที่มีการใช้งานค่อนข้างสะดวกสบาย เพราะสามารถปรับ gain ของไมโครโฟนได้อิสระจาก knob บนตัวไมค์โดยมีรูปแบบรับเสียงเป็น cardioid เหมือนตัวแรกเลยครับ ตัวนี้ก็สามารถเสียบหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงได้โดยตรงจากไมค์เช่นกันครับ ด้านสเปคตัวนี้ก็รองรับความถี่ที่ สามสิบ เฮิรตซ์ถึง สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ส่วนที่น่าสนใจตัวนี้ครับ ตัวไมค์มาพร้อมกับซอฟต์แวร์ชื่อดังอย่าง Pro Tools First และ Waveform โอ อี เอ็ม ซึ่งนอกจากตัวโปรแกรมที่แถมมาให้แล้วก็ยังมาพร้อมกับปลั๊กอินเสียงบนซอฟต์แวร์ทั้งสองตัวที่ให้มามากถึง สามสิบเก้า ตัว บอกเลยว่าคุ้มมากๆถ้าซื้อไมค์ตัวนี้ครับ โดย Mackie EM-USB ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
Thanks for tuning in to the Mackie Podcast, Just the Tips and Tricks with Ty Vaughn.
สาม Audio-Technica ATR สองพันห้าร้อย X USB ตัวที่ สาม ครับ ชื่ออาจจะยาวสักเล็กน้อยครับ ก็เป็นไมโครโฟนจากแดนประดิบ มีนิยามในการใช้งานสั้นๆด้วย สาม คำ ถูก สะดวกและเสียงดีครับ ซึ่งเป็นไมค์ยอดนิยมสำหรับตัวเริ่มต้นทำงานด้านเสียงเลยก็ว่าได้ โดยคุณภาพการบันทึกเสียงสูงสุดของมันโดดเด่นกว่าเพื่อนๆที่เหลือเลยครับ ตัวนี้บันทึกได้ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เค นะครับ รับเสียงเป็นแบบ cardioid ด้านหน้านะครับ รองรับความถี่ที่ สามสิบ เฮิรตซ์ ถึง สิบห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ทำให้การใช้งานจะเน้นไปที่การจับเสียงร้อง เสียงพูดและเสียงเครื่องดนตรีในย่านกลางเป็นหลัก นอกจากนี้แล้วยังสามารถใช้งานเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตอื่นๆได้ ทำให้มันสามารถใช้งานได้ทั้งรูปแบบพกพาหรือใช้งานหน้าคอมพิวเตอร์ แม้ว่าจะมีลูกเล่นบนตัวไมโครโฟนไม่เยอะมาก แต่ในเรื่องคุณภาพเสียงและความสะดวกในการใช้งานถือว่าโดดเด่นน่าจับตามอง โดย Audio-Technica ATR สองพันห้าร้อย X USB ตัวนี้ราคาดีมากๆครับ ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
สี่ Beyerdynamic Fox ก็ไมค์ตัวที่ สี่ ครับ ตัวนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นไมค์สตรีมมิ่งตัวโปรดของสตรีมเมอร์หลายๆคนเลย เพราะถือว่าเป็นไมโครโฟน USB Hi-Res ตัวแรกๆที่ออกมาตอบโจทย์เหล่าสตรีมเมอร์ทั้งหลาย โดยความที่เป็นแบรนด์อย่าง Beyerdynamic แบรนด์หูฟังคุณภาพสูงจากเยอรมันนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับจาก Sound Engineer ทั่วโลก ทำให้ไมค์ตัวนี้นั้นถูกใจหลายๆคน โดยเฉพาะงานประกอบที่เนี้ยบ วัสดุที่แข็งแรงแถมการใช้งานค่อนข้างง่ายด้วยครับ ก็จะมี knob balance เสียงและ knob ปรับ Master Volume แถมยังสามารถสลับโหมดระหว่าง High Gain กับ Low Gain ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งที่พิเศษครับ ในแพ็กเกจยังมี Pop Filter แถมมาให้ใช้งานได้ครบจบในตัว บันทึกบนความละเอียดระดับ High Res ได้นะครับ รองรับความถี่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ อัดเสียงพูดก็เหมาะใช้สตรีมเกมก็แจ๋วนะครับ หรือว่าใช้อัดเครื่องดนตรีก็ได้ครับ โดยราคาตัวนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ฉันรู้ว่าเธอน่ะร้ายจะตาย เธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอก
ห้า Blue Yeti Studio ก็ปิดท้ายตัวสุดท้ายครับ ด้วยสุดยอด ไมค์ USB Condenser อันดับหนึ่งในตลาดที่กลับมาคราวนี้ก็เอาอกเอาใจแฟนๆ มากขึ้นครับ ซึ่งนอกจากสเปคการทำงานที่เทียบเท่า Blue Yeti ตัวที่แล้วนะครับ ตัวนี้ Polar Pattern ครับ จุดเด่นเลยสามารถปรับได้ สี่ รูปแบบ ระหว่าง Cardioid Stereo Bidirectional และ Omnidirectional และนอกจากนั้นครับยังมาพร้อมกับโปรแกรม ดี เอ ดับเบิลยู และปลั๊กอินที่ดีมากๆครับมีมูลค่ามากกว่า เจ็ดพัน บาท อย่าง PreSonus และปลั๊กอินจาก iZotope ที่เรียกได้ว่าเมื่อรวมกับจุดเด่นเดิมของตัวไมค์ที่มีการใช้งานที่หลากหลายและยืดหยุ่นมากๆแล้วทำให้มันเป็นไมค์ที่ตอบโจทย์ทั้งงานโปรดักชันและงาน Post Production มากทีเดียวครับ แถมดีไซน์เจ้าตัวนี้เมื่อตั้งวางบนโต๊ะก็เรียกได้ว่าสวยมากๆครับ แต่ข้อเสียจะมีเล็กน้อยครับตรงที่ไม่สามารถบันทึกความละเอียดสูงสุดได้ระดับ High Res นะครับ โดยเจ้า Blue Yeti Studio ตัวนี้ครับมาพร้อมทั้งไมค์และก็ซอฟต์แวร์ครับจะอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดว่าคุ้มมากๆสำหรับราคาเท่านี้ครับ
Perhaps slightly less natural, but more pleasing radio-like quality, and does a significantly better job of blocking out background noise of computer fans in the room and the sound of typing on a keyboard behind it.
ก็จบสรุปครับ สุดท้ายเราก็มาดูตารางเปรียบเทียบสเปคของเจ้าไมค์ทั้ง ห้า ตัวนี้กันเลยครับ แต่ละตัวนอกจากสเปคแล้วก็จะมีการใช้งานที่เหมาะสมกับแนวเสียงที่แตกต่างกันออกไปครับ ก็หลักๆให้เลือกการใช้งานแล้วก็ความชอบส่วนตัวแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพเสียงที่ได้ บอกเลยว่าทั้ง ห้า ตัวครับก็จะมี character ที่โดดเด่นของตัวเอง และเสียงดีแน่นอนทุกตัวครับ สำหรับใครที่อยากได้ไมโครโฟน USB หรือว่าไมโครโฟนต่างๆ ก็สามารถช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mercular ดอท คอม ได้เลยครับ ทางเรามีลิงก์แปะไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ